ครับพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนพอกันใกล้กันอีสานพาสวบครับมื้อนี้สิพามากิน เค เอฟ ซี สั่งไก่ เค เอฟ ซี มากินพี่น้องเอ้ยนะครับผมมันก็สิมีไก่ เค เอฟ ซี Cheat and Share ไก่ใจเด็ดนะครับเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สิเป็นนะครับผม เค เอฟ ซี The Box ไก่ใจเด็ดหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับพี่น้องเอ้ยแล้วก็อีกหลากหลายมากมายราคากับบ่แพงพี่น้องเอ้ยแถมมีซอสให้เรียกพร้อมนะครับผมบ่ว่าสิเป็น ซอสเผ็ดดุดันแล้วก็ซอสเผ็ดเด็กๆมื้อนี้เฮาสิมากินกับตำบักหุ่งโอ้แซ่บมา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 จวด อืม อืม เนี่ย อือหือ ข่อยว่ามันบ่เผ็ดปานใดพี่น้อง เดี๋ยวต้องลองซิมเบิงซอสเผ็ดดุดันไก่ เค เอฟ ซี Cheat and Share ไก่ใจเด็ดนี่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  เนี่ย อืม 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 โอ้ อืม อืม โหโห บ่แม่นเผ็ดอีเหลนได้เนี่ย เผ็ดอีหลีเผ็ดแบบดุดัน เนี่ย The Box ไก่ใจเด็ด ซอสเผ็ดดุดัน อืม โอ้กลืนเลยพี่น้อง เผ็ดอีหลี อืม โอ้พี่น้อง เผ็ดอีหลีได้หนิบ่ได้ว่าเผ็ดเล่นเนี่ย เผ็ดก็ตำบักหุ่งไข่อีกพี่น้องเอ้ย อืมแต่อร่อยสุดยอด อืม เผ็ดอีหลี บ่เชื่อลองซื้อมากินเบิ่งรสซอสเผ็ดดุดันนั่น หรือว่าใครไม่ชอบเผ็ดก็มีจับซอสเผ็ดเด็กๆอยู่ แต่อันนี้สุดยอด หืม เนี่ยเห็นป่ะ เผ็ดจริงๆ อื้อหือ เบิ่งปากเขาด้วย โอ้ยพี่น้องเผ็ดอีหลีเนี่ย เผ็ดก็ตำบักหุ่งอีกพี่น้องเอ้ย ทั้งสุดเดอะบ็อกและสุดอื่นๆเนี่ย ผู้ใดบ่อยากกินซอสดุดันก็มีเนี่ย ซอสเผ็ดเด็กๆได้พี่น้อง แกเผ็ดแต่ว่าอันนี้เผ็ดนะ ข่อยท่าเลยไปหาซื้อมาลองด้วยอืม เผ็ดอีหลี ไปหาซื้อมาลองด้วยที่ เค เอฟ ซี หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์นะ หรือว่าทางแอปพลิเคชันเลือก เค เอฟ ซี Self Pick Up นะครับผมสั่งก่อนแล้วมารับที่ร้านได้ หรือว่าบริการ Self Pick Up นะครับผมสั่งแล้วก็ไปรอในรถรอเอาในรถเลยนะฮะเนี่ยไปสั่งมากินรถพี่น้องเอ้ยไก่ เค เอฟ ซี เนี่ยเพิ่นปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าเพิ่นทอดไก่ที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยองศาการจัดเตรียมการจัดส่งกระใส่อุปกรณ์ที่ปลอดภัยมั่นใจได้แซ่บอร่อยปลอดภัยชัวร์แน่นอนแต่ว่าแก้เผ็ดกันมันบด บ่ไหวเผ็ดเผ็ดแห้ง ซอสเผ็ดดุดันนี่เผ็ดอีหลี อืม บ่เชื่อเจ้าต้องไปซื้อมากินซ้ำนี่ล่ะ